สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ บ้านสวนไม้ประดับพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้นำคุณผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทน์บุษราคัมครับไม้มงคลเสริมเสน่ห์ ใบสวยงามนะครับรูปลักษณ์ของใบฟอร์มใบนี้สวยงามมากทีเดียวเจอเสน่ห์จันทน์บุษราคัมเมื่อไหร่หลายๆท่านจะต้องหันขวับมามองอีกรอบอย่างแน่นอนเพราะว่าด้วยความสวยแปลกตานั่นเองครับ ครับวันนี้จะนำคุณผู้ชมมาชม เสน่ห์จันทน์บุษราคัมนะครับสวนคุณครูการ์ตูนนะครับ อย่างที่ท่านทราบนะครับเสน่ห์จันทน์ทุกชนิดนะครับเป็นไม้มงคลเสริมเสน่ห์เสริมความโชคดี เมตตามหานิยมครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะนี่คือเสน่ห์จันทน์บุษราคัมครับ สวนคุณครูการ์ตูนนะฮะเสน่ห์จันทน์บุษราคัมเป็นอย่างที่ท่านเห็นนะฮะเป็นพันไม้ด่างนะครับมีความสวยงามนะครับแปลกตานะครับดูสีสันสิครับสีสันบนใบเห็นไหมครับสวยงามทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นพืชที่อินเทรนด์สุดๆนะฮะในช่วงนี้นะครับหลายๆท่านบอกว่าราคาไม้ด่างตัวอื่นเนี่ยราคาตกแต่สำหรับบุษราคัม แล้วนะครับเป็นไม้ด่างไม้ตระกูลเสน่ห์จันทน์ที่ราคาไม่ลงเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นราคาติดดาวติดดอยเลยทีเดียวนะครับ ครับคุณผู้ชมครับหากพูดถึงพันไม้ด่างแล้วก็นะครับก็สามารถที่จะเป็น ไม้ด่างที่สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาตินะครับ แต่ในบางพันธุ์ก็เกิดจากการปรับแต่งหรือการตัดแต่งพันธุกรรมใหม่นะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะบุษราคัมนะฮะว่าบุษราคัมนั้น เป็นอย่างไรนะครับการดูแลยากหรือไม่นะครับคุ้มค่ากับการปลูกไหมนะครับ ก็ตอบได้เลยว่าบุษราคัมนั้นเป็นพันไม้ที่ดูแลไม่ยากนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วในตั้งแต่ตอนต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ ถือว่าเป็นพันไม้ที่อยู่ในเทรนด์นะฮะก็สามารถที่จะ ปลูกแล้วก็จัดจำหน่ายได้ในราคาที่ที่คู่ควรที่คุ้มค่านั่นเองนะครับนอกจากนั้น ถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านนะครับก็ยังเป็นการเสริมดวงโชคชะตาเมตตามหานิยมมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ความโชคดีอีกด้วยนี่คือตามความเชื่อนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเสน่ห์จันทน์บุษราคัมนะฮะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Hamorobena rubescens variegated นะครับ ก็อยู่ในตระกูลว่านนะฮะซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะผมก็ได้นำ เสน่ห์จันทน์ตามตำรานะครับ ซึ่งตำราคู่มือดูว่านก็ได้กล่าวถึงเสน่ห์จันทน์นะครับในสิบห้าชนิด ท่านผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูนะครับว่าในคู่มือว่านนั้นพูดถึงเสน่ห์จันทน์ ไว้ว่าอย่างไรนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ครับอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับเป็น เสน่ห์จันทน์เป็นตระกูลว่านนะครับเป็นพันไม้ล้มลุกนะฮะ ลักษณะก็จะอย่างที่เห็นนะฮะอย่างที่เห็นตรงนี้อันนี้เป็นก้านใบนะฮะ ไม่ใช่ลำต้นนะฮะก้านใบเขาก็จะตั้งตรงโดยเฉพาะถ้าเป็น เสน่ห์จันทน์ที่มีความสมบูรณ์ของ ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้นะฮะก็จะก้านใบเขาจะตั้งตรงอย่างนี้นะครับ ลักษณะก็จะอย่างที่เห็นนะฮะเป็นใบเดี่ยวครับรูปทรงอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เห็นไหมครับ รูปทรงรูปหัวใจนะฮะถ้าเป็นเสน่ห์จันทน์บุษราคัมแล้วก็ก็ต้องมีสีสันสลับกันไปนะครับ แบบนี้นะฮะนี่คือเสน่ห์ของจันทน์บุษราคัมครับ ครับซึ่งจันทน์บุษราคัมหลายๆท่านก็ คงจะรู้ในเรื่องของ ความเป็นมงคลนะฮะหลายท่านก็เชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านนะครับก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องดวงนะครับให้เกิดโชคดีมีเสน่ห์นั่นเองนะครับอันนี้ค่อนข้างจะพูดย้ำบ่อยเหลือเกินนะฮะในเรื่องของความเชื่อนะครับในการปลูกเสน่ห์จันทน์นะครับ ครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่าน ก็อยากจะรู้นะครับว่าถ้าจะปลูกให้ได้ฟอร์มกอสวยๆ แบบเสน่ห์จันทน์นะครับสวนคุณครูการ์ตูนแบบนี้ทำอย่างไรนะครับ อ่าก็จะมี วิธีการปลูกนะฮะและการดูแลมานำเสนอคร่าวๆนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกและดูแลเสน่ห์จันทน์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวเสน่ห์จันทน์บุษราคัมหรือเสน่ห์จันทน์อื่นๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันครับ ครับคุณผู้ชมครับประการแรกนั้นก็คือต้องรู้อุปนิสัยต้องรู้ลักษณะของพันไม้ก่อนว่าไม้เสน่ห์จันทน์นั้นเป็นไม้ที่ชอบ ที่ที่เป็นร่มรำไรนะครับมีแสงแดดพอประมาณนะฮะ เนื่องจากว่าแสงแดดก็ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบแสงแดดตรงๆครับ ทีนี้ในเรื่องของอ่าอื่นๆล่ะความชื้นชอบไหมนะครับเขาชอบความชื้นครับแต่ว่าเขาไม่ชอบแฉะดังนั้น วัสดุปลูกที่ใช้จะต้องเป็นวัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดีนะครับเขาไม่ชอบน้ำขังนะฮะ การดูแลก็ หมั่นรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำได้ ประมาณนี้รู้วิธีการปลูกขนาดนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงเขาได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ ทีนี้ถามว่าเราจะปลูกลงดินกับปลูกในกระถางอย่างไรดีนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของการปลูกนะครับแต่หากปลูกในกระถางมันก็สามารถที่จะเคลื่อนที่หรือมีการยกไปประดับประดา ในจุดที่เราต้องการได้ก็จะเป็นการง่ายนั่นเองนะครับ และที่สำคัญอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าวัสดุปลูกอย่าลืมว่าต้องระบายน้ำได้ดีดังนั้นส่วนใหญ่ที่นิยมปลูกกันก็มักจะเป็นดินร่วนครับ ดินร่วนนะฮะดังนั้นก็ วิธีการก็สามารถที่จะผสมดินร่วนนั้นเข้ากับกาบมะพร้าวนะครับเพื่อที่จะให้น้ำระบายได้ดีนั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับ ที่คุณผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้นเป็น เสน่ห์จันทน์บุษราคัมสวนคุณครูการ์ตูนครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะครับ และก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะล่ำลาด้วยภาพสวยๆของเสน่ห์จันทน์บุษราคัมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ